โยคะสามัญประจำบ้านสวัสดีครับพบกับผมครูนัทนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกโยคะด้วยกันนะครับเป็นโยคะที่ ง่ายๆนะครับแต่อาจจะไต่ step ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้ง่ายมากเดี๋ยววันนี้เราจะไหว้พระอาทิตย์ด้วยกันหกรอบนะครับแล้วก็ทั้งหกรอบก็จะเป็นแนวการไหว้พระอาทิตย์แบบดั้งเดิมซึ่งการไหว้พระอาทิตย์แบบดั้งเดิมวันนี้ผมจะใส่ท่านะครับ add on เข้าไปด้วยนะฮะก็จะมีท่าก้ม and บิดเอียงนะครับพร้อมเสร็จในการไหว้พระอาทิตย์ทั้งหกรอบนะครับเดี๋ยวเรามา warm ร่างกายด้วยกันสักหน่อยหนึ่งนะฮะสองมือวางที่บนหัวเข่าอาจจะเริ่มจากการนั่งใน Japanese sitting นะครับคือนั่งทับส้นเท้าหลังเท้าราบลงไปเวลาที่เรานั่งในท่านี้นะครับก็จะรู้สึกถึงการยืดบริเวณข้อเท้าหน้าแข้งแล้วก็หน้าขาของเรานะครับสองมือวางบนหัวเข่ากดคางหาหน้าอกนิดหน่อยนะครับแล้วทีนี้ค่อยๆหมุน คอของเราเบาๆกัน หมุนช้าๆนะครับหมุนกว้างๆเวลาที่เราหมุนต้นคอเนี่ยให้ช้าที่สุดแล้วก็ให้กว้างที่สุดนะครับปรับลมหายใจเข้าลึกๆโล่งๆนะครับยาวๆขึ้นมา ค่อยๆคลายนะครับ จากนั้นค่อยๆกลับมาตรงกลางครับกดคางเข้าหาหน้าอกนิดนึง แล้วค่อยๆหมุนทวนย้อนกลับคืนไปครับวนกลับไปอีกด้านหนึ่งครับ เราพูดถึงประโยชน์การไหว้พระอาทิตย์ไปด้วยสักนิดนึงนะครับการไหว้พระอาทิตย์เนี่ยมันจะช่วยหนึ่งก็คือการวอร์มร่างกายเนาะนะครับตามหลักแล้วเขาใช้วอร์มร่างกายนะครับแต่เราใช้ฝึกเลยนะครับก็กล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆก็จะถูกเปิดแล้วก็ยืดได้ดีมากขึ้นนะครับเพราะมันเป็นการเคลื่อนไหว บวกกับลมหายใจเข้าไปนะครับคล้ายๆคือการทำ ยืดเหยียดอย่างหนึ่งนะครับที่ตาม ทางด้านการแพทย์ที่เขาเรียกว่า dynamic stretching นะครับคือการทำท่าซ้ำๆแล้วก็เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นการยืดเหยียดร่างกายของเราในอีกรูปแบบหนึ่งสองศอกของเรานะครับหนีบไปที่สี่ข้างแล้วหมุนหัวไหล่หน่อยครับเป็นวงกลม กว้างๆนะครับเป็นการยกหัวไหล่ขึ้นมาใกล้ๆหู หมุนกลับครับทวนกลับคืนมา จากนั้นนะครับค่อยๆคลาย สองขาของเราเริ่มเมื่อยแล้วนะครับเราไปที่ all four หรือท่าโต๊ะนะครับวอร์มกระดูกสันหลังของเราหน่อยนะครับถ้าประจำท่าง่ายๆก็คือ cat and cow นะครับเราเคลื่อนไหวทุกวันนะครับด้วย cat cow เนี่ยมันจะทำให้กระดูกสันหลังของเรามีความแข็งแรงที่ดีมากนะครับค่อยๆหย่อนท้องยืดอกเงยหน้าหายใจเข้าครับ หายใจออกโก่งหลังครับเก็บคางแผ่สะบักกว้างขึ้นมา สูดลมหายใจเข้าหย่อนท้องอกยืดเงยหน้าขึ้นครับค่อยๆเคลื่อนหน่อย หายใจออกโก่งหลังนะครับเก็บคางแผ่สะบักกว้างขึ้น หายใจเข้าครับหย่อนท้องอกยืดเงยหน้าขึ้นมา หายใจออกโก่งหลังครับเก็บคางแผ่สะบักขึ้น หายใจเข้าครับหย่อนท้องอกยืดเงยหน้าขึ้นมา หายใจออกโก่งหลังนะครับเก็บคางแผ่สะบักขึ้น สูดลมหายใจเข้าครับหย่อนท้องอกยืดเงยหน้าขึ้นมา และโก่งหลังครับเก็บคางแผ่สะบักคืนกลับมาครับ จากนั้นค่อยๆเงยหน้ามาข้างหน้านะครับสองมือเลื่อนมาข้างหน้าครับประมาณสักฝ่ามือหรือฝ่ามือกว่าๆนะครับแล้วหมุนตัวเองหน่อยเป็นวงกลมกว้างๆให้รู้สึกถึงการหมุนนะครับเป็นวงกลมกว้างๆใหญ่ๆเลย หมุนกลับครับทวนกลับคืนไปครับค่อยๆวนกลับคืนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ห้าสี่ สามสอง และ หนึ่งครับกลับมาตรงกลางนะครับเราจะสเต็ปเท้าทั้งสองข้างขึ้นมายืนข้างหน้านะครับเรามาเริ่มต้น ด้วยการยืนด้วยกันก่อนนะครับเวลาที่เราก้าวเท้าซ้ายเท้าขวามาข้างหน้าเนี่ยพยายามเอาหัวแม่เท้ามาใกล้หรือชิดกันนะครับแล้วปลายเท้าทั้งสองข้างขนานกันพอดีถ้าไม่ได้ปวดเข่าปวดหลังให้เหยียดขาตรงไปเลยหลังขาจะถูกยืดได้ดีมากเลยนะครับส่วนถ้าใครมีอาการปวดเข่าอยู่ปวดหลังร่วมด้วยนะครับก็ผ่อนเข่าลงนิดๆผ่อนคอผ่อนบ่าผ่อนไหล่ลงหน่อยๆแบบนี้นะครับก็ได้ยืดเหมือนกันแต่ถ้าเหยียดตึงได้เหยียดตึงไปได้เลยนะครับผ่อนตัวผ่อนศีรษะค่อยๆโถมน้ำหนักมาปลายเท้าหน่อยๆสูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้นมาครับประกบมือทั้งสองข้างนะครับเหนือศีรษะไปเลยผลักสะโพกและแขม่วท้องเอนหลังนิดๆนะครับยืดลำตัวหน่อย หายใจออกก้มกลับลงไปครับเบน forward ลงมาเราจะเริ่มด้วยกันรอบแรกนะครับผ่อนตัวผ่อนศีรษะลง ขาข้างซ้ายนะครับ step ไปข้างหลังวางเข่าซ้ายลงไปครับหลังเท้าซ้ายราบหายใจเข้าให้ยกตัวขึ้นหมุนหัวไหล่ครับหายใจออกหย่อนสะโพกลงไป แขม่วท้องเอนหลังนิดๆนะครับทีนี้จัดระเบียบร่างกายหน่อยในท่านี้ข้อเท้าข้างหน้ากับหัวเข่าให้ฉากพอดีข้อเท้าหัวเข่าสะโพกข้างหลังก็ตรงกันออกไปปรับสะโพกให้ square นะครับหมุนหน้าอกกลับมาข้างหน้าแล้วผ่อนแขนลงแขม่วท้องเอนหลังถ้านิ้วมือทั้งสิบนิ้วเราพุ่งลงไปหาพื้นแตะพื้นเบาๆได้แตะลงไปได้เลย สองมือวางคล่อมเท้านะครับ จิกเท้าลอยเข่าข้างหลังก่อนใช้มือดันนะครับหลังโก่งสะบักเต็มขึ้นมาแล้วค่อยๆถอยขากลับไปที่ plank ครับไม้กระดานวางเข่าทั้งสองข้างลงนะครับวางอกวางคางลงมาที่พื้นศอกสองข้างหนีบสี่ข้าง สไลด์ตัวขึ้นมาข้างหน้าครับขึ้นมาที่ท่างูหน่อยหายใจเข้านะครับค่อยๆยกอกเปิดไหล่ขึ้นมา จะงอศอกครึ่งหนึ่งจะเหยียดแขนสุดได้หมดนะครับแต่ขอให้ดึงไหล่ให้ห่างหูแขม่วท้องน้อยไว้หน่อยๆกลับไปที่ down dog ครับยกสะโพกคืนกลับไป หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะครับใน downward dog แล้วก้าวเท้าข้างซ้ายครับมาข้างหน้าระหว่างมือ วางเข่าขวาลงไปนะครับหลังเท้าขวาราบหายใจเข้ายกตัวขึ้นครับ หายใจออกค่อยๆย่อลงไปหย่อนสะโพกลงแขม่วท้องเอนหลังนี่เราเริ่มแอนหลังนิดๆละนะครับสองมือวางคล่อมเท้าก้าวเท้าคู่กันข้างหน้าครับ หายใจออกพับตัวลงไปครับยืดเนื้อยืดตัวศีรษะผ่อนลงยกตัวขึ้นมายืนนะครับหายใจเข้าวาดแขนขึ้นมาประกบมือเข้าด้วยกันครับผลักสะโพกไปข้างหน้าแต่กดส้นเท้าไว้เขม่าท้องและเอนหลังตามกำลังหายใจค่อยๆพับตัวกลับลงมาครับ bend forward ลงไปยืดเนื้อยืดตัวศีรษะผ่อนนะครับถอยขาขวาไปด้านหลังครับ step ขวาไป วางเข่าขวาลงนะครับหายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจค่อยๆหย่อนสะโพกลงไปครับเขม่าท้องเอนหลังไปด้านหลังหน่อยๆ กลับไปที่ plank นะครับสองมือวางจิกเท้าลอยเข่าแล้วไปที่ plank ครับไม้กระดานสองเข่าวางลงนะครับ อกคางวางลงที่พื้น สไลด์ตัวขึ้นมาข้างหน้าครับหายใจเข้าค่อยๆเลื้อยขึ้นมา กลับจาก ไปที่ downward dog ครับยกสะโพกคืนกลับไป หายใจลึกล่องยาวครับสม่ำเสมอขึ้นมาห้า สี่ สาม สองก้าวเท้าขวานะครับมาข้างหน้าระหว่างมือวางเข่าซ้ายลงไปหลังเท้าราบครับหายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆย่อ ลงไปครับเขม่าท้องเอนหลังนิดๆถ้ายังตึงอยู่ก็อยู่ในจุดที่มันพอดี วางมือคล่อมเท้าครับก้าวเท้าคู่กันข้างหน้า เอาหัวแม่เท้ามาชิดเลยนะครับหายใจออกพับตัวลงไปจะงอเข่าหรือเหยียดเข่าได้หมดเลยในท่านี้ ยกตัวขึ้นมายืนครับหายใจเข้าวาดแขนขึ้นมา ในรอบที่สองนะครับหายใจออกพับตัวลงไปครับยืดตัวผ่อนศีรษะลงมาขาซ้าย step ถอยกลับไปด้านหลังวางเข่าซ้ายลงหลังเท้าราบหายใจเข้ายกตัวขึ้นครับหายใจออกย่อลงไป วางมือคล่อมเท้านะครับสูดลมหายใจเข้าไปที่ plank ครับ วางเข่าครับวางอกวางคางลงมา สไลด์ตัวขึ้นมาข้างหน้าหายใจเข้าครับยกขึ้น หายใจออกกลับไปที่ down dog ครับยกสะโพกคืนกลับไป ซ้ายกลับมาข้างหน้านะครับเข่าขวาวางลงหายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกย่อลงไป สองมือวางครับก้าวเท้าคู่กันข้างหน้า หายใจออกพับลงไปครับ bend forward ลงมา ขึ้นมายืนนะครับสูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้นผลักสะโพกเอนหลังนิดๆหายใจออกค่อยๆพับตัวลงไปครับยืดเนื้อยืดตัวศีรษะผ่อนลง ขาขวาถอยครับกลับไปด้านหลังวางเข่าหายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกย่อลงไปครับเอนหลังนิดๆวางมือครับหายใจเข้า plank ครับ หายใจออกวางเข่าอกคางลงมา สไลด์ขึ้นมาครับหายใจเข้าค่อยๆเลื้อยขึ้นงู กลับไปที่ downward dog ครับยกสะโพกคืนกลับมา ขาขวานะครับ step กลับมาข้างหน้าเข่าซ้ายวางหายใจเข้าครับยกตัวหมุนหัวไหล่หายใจออกย่อลงไป สองมือวางครับก้าวเท้าคู่กันข้างหน้า หายใจออกพับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมายืนนะครับสูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกครับพับตัวกลับลงไปในรอบที่สามนะครับถอยขาซ้ายไปด้านหลังครับวางเข่าลงหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกย่อ สองมือวางหายใจเข้าไปที่แพลงครับไม้กระดาน เข่าอกข้างวางลงไป สไลด์ขึ้นมาข้างหน้าอีกทีหายใจเข้าลึกๆกลับไปที่ downward dog ครับหายใจออกยาวๆซ้ายนะครับกลับมาข้างหน้าเข่าขวาวางหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกย่อ สองมือวางครับก้าวเท้าคู่กันข้างหน้า หายใจออกพับตัวลงไป ขึ้นมายืนครับสูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้นผลักสะโพกเอนหลัง หายใจออกพับลงมาครับ bend forward แล้วถอยขาข้างขวาไปด้านหลังครับ วางลงหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกย่อ สองมือวางหายใจเข้า plank ครับ เข่าอกคาง สไลด์ขึ้นมาที่งูครับหายใจเข้าลึกๆกลับไปที่ downward dog ครับหายใจออกยาวๆขวานะครับกลับมาข้างหน้าหายใจเข้ายกตัวครับหมุนหัวไหล่ หายใจออกย่อ สองมือวางครับก้าวเท้าคู่กันข้างหน้า หายใจออกพับตัวลงไป ยกตัวขึ้นมายืนนะครับสูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้นมา รอบที่สี่นะครับหายใจออกพับลงไปรอบนี้ผมจะเริ่มใส่ option ท่าต่างๆเข้าไปนะครับถอยขา ซ้ายไปด้านหลังครับวางเข่าซ้ายลงหายใจเข้ายกตัวหมุนหัวไหล่ทีหนึ่งก่อนหายใจออกหย่อนสะโพกลงไป ยกสองแขนขึ้นมานะครับสูดลมหายใจเข้าลึกๆครับหายใจออกให้เขม่าท้องเอนหลังเราจะเพิ่มการเอนหลังก่อนนะครับห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งครับวางมือคล่อมเท้ากลับลงมา จิกเท้าด้านหลังลอยเข่าไปที่แพลงอีกทีนะครับหายใจเข้า วางเข่าลงนะครับวางอกวางคาง สไลด์ขึ้นมาครับหายใจเข้าเลื้อยขึ้นมา กลับไปที่ดาวด็อกครับหายใจออกยาวๆขาซ้ายนะครับกลับมาข้างหน้าเข่าขวาวางหายใจเข้ายกตัวม้วนหัวไหล่ หายใจออกหย่อนสะโพกลงไปครับสูดลมหายใจเข้าอีกครั้งยกแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกเอนหลังไปนิดๆครับห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งครับวางมือกลับลงมา ก้าวเท้าคู่กันด้านหน้านะครับสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกพับตัวลงไป ขึ้นมายืนนะครับสูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้นมาผลักสะโพกเอนหลังนิดหน่อย หายใจออกพับตัวกลับลงไปครับ ขาขวาครับถอยไปด้านหลัง วางเข่าลงไปหายใจเข้ายกตัวหมุนหัวไหล่ หายใจออกหย่อนสะโพกลงมา ทีนี้ใช้มือซ้ายของเรานะครับจับไปที่หัวเข่าซ้ายยกแขนขวาขึ้นมาชิดหูหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเอนหลังไปด้านหลังนิดๆครับแล้วค่อยๆเอียงกลับลงไปทางซ้ายหน่อยๆค่อยๆเหลียวซ้ายนะครับไปห้า สี่ สามนึกถึงมือนิ้วมือนะครับนิ้วชี้ขวาพุ่งขึ้นไปหาบนเพดาน สอง และหนึ่งครับวางมือคล่อมเท้ากลับลงมา ไปที่แพลงก์นะครับสูดลมหายใจเข้าลึก เข่าอกค้างวางลงไปครับหายใจออก สไลด์ขึ้นมาครับหายใจเข้าเลื้อยขึ้นมา กลับไปที่ downward dog นะครับหายใจออกยาวๆก้าวเท้าขวาครับ step กลับมาข้างหน้าเข่าซ้ายวางลงหายใจเข้าครับยกตัวขึ้นหมุนหัวไหล่ หย่อนสะโพกลงไปก่อนข้อเท้าหัวเข่าข้างหน้าฉากข้อเท้าหัวเข่าข้างหลังตรงและยกแขนข้างซ้ายขึ้นมาครับมือขวาประคองเข่าขวาหายใจเข้าลึกๆก่อนยืดลำตัว หายใจออกสะโพกจุ่มและเอนหลังไปหน่อยเดียวเห็นสังเกตผมหลังไปนิดเดียวแค่นั้นแหละนะครับพอให้รู้สึกว่ามันได้ยืดสีข้างฝั่งทางซ้ายขึ้นมาแล้วเหยียดแขนซ้ายยาวและเอียงลงมาทางขวา หันหน้าลงไปทางขวาได้เลยครับห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งครับวางมือกลับลงมาคล่อมเท้าครับก้าวเท้าคู่กันข้างหน้านะครับสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกพับตัวลงไป ขึ้นมายืนครับหายใจเข้าวาดแขนขึ้นมานะครับผลักสะโพกเขม่าท้องเอ็นหลัง รอบที่ห้าครับหายใจออกพับตัวลงไปครับเบน forward ลงมา ถอยซ้ายไปด้านหลังนะครับขาซ้ายในรอบที่ห้าวางเข่าซ้ายลงหายใจเข้ายกตัวขึ้นหมุนหัวไหล่ครับหายใจออกหย่อนสะโพกลงไปยกสองแขนขึ้นมาเราก็ยังอยู่ในท่าแอนกับเอียงอยู่นะครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเราจะบิดทวิตไปทางซ้ายครับลดมือซ้ายลงไป แตะไปที่น่องก็ได้นะครับหลังขาก็ได้นะครับค่อยๆยกแขนข้างขวาเนี่ยตามหูขวามาเหลียวหน้าของเรามองที่ส้นเท้าข้างหลังได้เลยครับห้า สี่ สาม สองถ้าเดินมือลงไปหาส้นเท้าได้ก็ค่อยๆเดินไปนะครับและ หนึ่งครับวางมือคล่อมเท้ากลับลงมาจิกเท้าด้านหลังลอยเข่าครับแรงหายใจเข้า เข่าอกคางลงไปครับหายใจออกสไลด์ตัวขึ้นมาข้างหน้าหายใจเข้าลึกๆครับเลื้อยขึ้น กลับไปครับหายใจออกยาวๆยกสะโพกคืนกลับมา สเต็ปขาซ้ายกลับมาข้างหน้าครับเข่าขวาวางหายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกย่อลงไป ยกสองแขนขึ้นมาหายใจเข้าลึกๆนะครับหายใจออกทวิตไปทางขวา วางมือลงนะครับมือขวาถ้าถึงแค่นี้ก็อยู่แค่นี้นะครับส่วนถ้าไปได้ลึกขึ้นก็ไต่ไปจังหวะที่เราไต่ไปสะโพกยังหย่อนต่ำอยู่แล้วค่อยๆเอนหลังไปนะครับถ้าตึงแล้วค้างห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งครับวางมือกลับลงมาก้าวเท้าคู่กันข้างหน้าครับสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกพับตัวลงไปครับ bend forward ลงมา ขึ้นมายืนนะครับสูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้นมาครับผลักสะโพกเขม่าท้องเอนหลัง หายใจออกพับลงไปครับขาขวา step ถอยกลับไปด้านหลังครับ หายใจเข้ายกตัวหมุนหัวไหล่หายใจออกประสานมือเหยียดแขนตึงครับหย่อนสะโพกลงไปสูดลมหายใจเข้าลึกๆนึกถึงจะจิ้มนิ้วชี้ของเราลงไปหาเสื่อครับเอนหลังไปข้างหลังนิดๆครับจะเชิดหน้าไว้เฉยๆก็ได้ห้า สี่ถึงการเปิดหัวไหล่นะครับสาม สอง และหนึ่งครับวางมือคล่อมเท้ากลับลงมาไปที่แพลงหายใจเข้าเข่าอกค้างครับหายใจออกหายใจเข้าสไลด์ขึ้นมาที่งู หายใจออกกลับไปที่ down dog ครับยกสะโพกคืนกลับมาแล้วก้าวขวาครับ step กลับมาข้างหน้า ซ้ายวางลงแล้วหายใจเข้ายกตัวหมุนหัวไหล่หายใจออกหย่อนสะโพกสองมือของเราประสานกันด้านหลังนะครับสะบักหนีบหน้าอกยกจิ้มนิ้วมือของเราครับนิ้วชี้ลงไป ถ้าใครนิ้วชี้ถึงแล้วนะครับนึกถึงเก็บนิ้วชี้เข้ามาเอาหลังมือที่ประสานวางลงไปที่พื้นก็ได้สาม สอง และ หนึ่งครับวางมือคล่อมเท้ากลับลงมา ก้าวเท้า step กลับมาข้างหน้าครับหายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงไปเรามารอบสุดท้ายด้วยกันนะครับสูดลมหายใจเข้ายกตัวชูแขนขึ้นมาครับผลักสะโพกเขม่าท้องเอนหลังหน่อยๆหายใจออกพับลงไปครับ bend forward ลงมา ถอยซ้ายไปด้านหลังครับในรอบสุดท้ายวางเข่าลงไปหายใจเข้ายกตัวขึ้นครับหายใจออกหย่อนสะโพกลงไป ยกแขนข้างซ้ายขึ้นนะครับสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกพับศอกซ้ายไขว้เข่าขวา สองมือประนมนะครับแล้วบิดตัวขึ้นมาทางขวาหน่อยเหลียวหน้ามองขึ้นไปหาบนเพดาน ห้า สี่พยายามยกหน้าอกขึ้นและดันมือทั้งสองข้างมาที่กลางหน้าอกสาม สอง และ หนึ่งครับวางมือคล่อมเท้ากลับลงมาจิกเท้าด้านหลังลอยเข่าแผลงครับหายใจเข้า เข่าอกค้างลงมาครับหายใจออก สไลด์ขึ้นนะครับหายใจเข้าเลื้อยขึ้นมา กลับไปที่ down dog ครับหายใจออกยาวๆ ก้าวเท้าข้างซ้ายกลับมาข้างหน้าครับเข่าขวาวางหลังเท้าราบหายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกหย่อนสะโพกแล้วพับศอกข้างขวาไขว้เข่าซ้ายได้เลย สองมือประนมนะครับดึงมือมาที่กลางหน้าอกค่อยๆทวิตขึ้นไปห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่งครับวางมือคล่อมเท้าก้าวเท้าคู่กันข้างหน้า หายใจออกพับตัวลงไปครับ bend forward ลงมา ขึ้นมายืนนะครับสูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้นผลักสะโพกเอนหลังนิดๆหายใจออกพับตัวกลับลงไปครับ ถอยขวาไปด้านหลังครับ step ขวาไปวางลงไปทีนี้ให้จิกปลายเท้าขวาด้านหลังนะครับไว้ยกตัวขึ้นมาพับศอกขวาไขว้เข่าซ้ายผมขอบิดสอง สองรอบเลยนะครับทีนี้ถ้าได้หนึ่งให้สอดแขนข้างขวาเนี่ยล้วงเข้าไปใต้ขาซ้ายอ้อมมือซ้ายไปหามือขวาใช้มือขวาจับมือซ้ายนะครับเกี่ยวแล้วบิดทวิตขึ้นมาอีกหน่อยห้า สี่ สาม สองใครอยู่ที่นี่หรือจะยกขาหลังขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้นะครับสาม สอง และหนึ่งครับคลายแขนคลายขาครับวางลงมาแพลงหายใจเข้าวางเข่าลงครับหายใจออกอกข้างวาง สไลด์ขึ้นครับหายใจเข้า หายใจออกกลับไปที่ downward dog ก้าวเท้าข้างขวาครับกลับมาข้างหน้าระหว่างมือเข่าซ้ายวางหายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกหย่อนลงไปแล้วยกแขนข้างซ้ายนะครับไขว้ที่เข่าขวา ไม่ถึงการล้วงแขนซ้ายนะครับพับเข้าไปอ้อมมือขวาไปหากันด้านหลัง ไม่ถึงก็ประนมมือเหมือนท่าเมื่อกี้นะครับรอบเมื่อกี้หายใจเข้ายืดหลังขึ้นหายใจออกบิดทวิตขึ้นมาครับห้า สี่ สาม สอง ไว้ยกเข่าได้ยกเข่าข้างหลังขึ้นมา และ หนึ่งครับวางเข่าคลายแขน เราไม่กลับมาข้างหน้าละนะครับเรากลับไปที่ downward dog เลยครับย่ำเท้าสลับกันหน่อยซ้ายขวาซ้าย วางเข่าทั้งสองข้างลงนะครับส่งสะโพกนั่งทับส้นเท้าลงไป ลงไปพักที่ child pose หน่อยนะครับสูดลมหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆค้างที่ชาย child pose สักครู่หนึ่งครับ สักสองสามลมหายใจนะฮะค่อยๆปรับ กระบวนการหายใจของเราให้กลับคืนมาให้ได้นะครับหายใจลึกโล่งยาวสม่ำเสมอขึ้นมา เข้าลึกๆออกยาวๆจากนั้นเดี๋ยวจะมายืดคลายแบบเบาๆนะครับสบายๆที่จริงมันก้มแอนบิดเอียงเนี่ยมันครบไปแล้วนะครับร่างกายเราถูกปรับพอสมควรละนะครับสำหรับใครที่มีเวลาน้อยๆ สิบถึงยี่สิบ นาทีเนาะนะครับก็จะประมาณนั้นในคลิปนี้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปฝึกได้นะครับส่วนใครหมดเวลาละนะครับก็สามารถที่จะลุกไปอาบน้ำแต่งตัวหรือไปทำงานได้เลยนะครับหรือใครอยากจะยืดกับผมอีกสักนิดนึงสัก สองสาม ท่าก็เหยียดขาทั้งสองข้างตามออกมานะครับขยับขาหน่อย ตีพื้นเบาๆนะครับกิ้งเข่าซ้ายขวาซ้าย รวบขาแล้วหมุนข้อเท้า ยกสองแขนขึ้นมาเลยนะครับมาที่ปัจจิโมตนาสนะนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นท่าที่เราคุ้นเคยนะครับหายใจเข้ายืดหลังขึ้นมาหายใจค่อยๆผ่อนตัวลงไปนะครับแต่ท่าพวกนี้ที่มันเป็นท่าง่ายๆที่เราทำบ่อยๆมันจะช่วยให้กล้ามเนื้อเรายืดเหยียดได้ดีนะครับผ่อนคอผ่อนศีรษะลงไป นับห้า
สี่ เพราะหลังจากที่ไหว้พระอาทิตย์หกรอบแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราเอามายืดอีกหน่อยหนึ่งเนี่ยร่างกายมันจะยืดได้ง่ายนะครับอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราทำท่าที่มันซ้ำๆแล้วก็เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเนี่ยเขาเรียกการ stretching แบบนั้นว่า dynamic stretching นะครับมันก็จะทำให้เรายืดเหยียดนะครับ ได้ง่ายขึ้นได้ดีขึ้นนะครับหายใจเข้าครับ
ยกตัวชูแขนขึ้นมา หายใจออกคลาย ขาซ้ายนะครับขึ้นมาทับบนเข่าขวาหน่อย ส่วนมากหลังขาจะตึงกันนะครับจับปลายเท้าขวากระดกเข้ามานิดๆนะครับผ่อนศีรษะลงไป
สาม สอง และหนึ่งครับคลาย
สลับอีกข้างหนึ่งนะครับคลายขาข้าง ขวานะครับคลายขาข้างซ้ายออกไปแล้วพับเข่าข้างขวาขึ้นมานะครับจับปลายเท้าซ้ายข้างหน้าของเราเนี่ยกระดกเข้ามาหาหน้าแข้งนะครับผ่อนตัวผ่อนศีรษะลงไป
ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่งครับเงยหน้าคืนกลับมา
เหยียดขาสองข้างนะครับยกสองแขนขึ้นมาอีกทีหายใจเข้าครับหายใจออกพับตัวลงไป
จับปลายเท้ากระดกแล้วพับลงมาโอ้เซตที่ สามของผมนี่พับลงไปได้เลยนะครับเมื่อกี้ยังรู้สึกว่าตึงๆอยู่ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งครับเงยหน้าคืนกลับ
นะครับหายใจออกคลายออกมา ก็จบกันไปนะครับสำหรับการไหว้พระอาทิตย์ทั้งหกรอบนะครับแล้วก็ยืดเหยียดร่างกายอีกนิดหน่อยนะครับใครที่มีเวลาสั้นๆก็สามารถที่จะฝึกตามคลิปนี้ไปได้ส่วนใครที่ฝึกคลิปนี้แล้วนะครับเหงื่อออกกำลัง สะใจเลยกำลังมันเลยนะครับฝึกไปฝึกต่ออย่างเช่นพวกคลิปโยคะง่ายๆที่ทำได้ทุกคนนะครับมันก็จะเป็นการที่เอาความยืดหยุ่นนะครับเข้ามายืดต่อจากการที่เราวอร์มร่างกายหรือการทำ Dynamic Stretching เนี่ยนะครับไปแล้วร่างกายมันก็จะยืดเหยียดได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากติดตามโยคะสามัญประจำบ้านนะครับถ้าฝึกแล้วถูกใจแล้วก็ดีก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรานะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ